สวัสดีครับผมท็อปทุ่งชนะศึกครับนะเรามาต่อในการที่เมื่อสักครู่เราให้ดูแคลไซต์แล้วที่เกิดขึ้นนะครับพระเหล่านี้ยังไม่เกิดนะครับมีเกิดแค่เป็นบางส่วนที่ระเบิดไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ที่ระเบิดไปแล้วนะครับกลับกลายเป็นแบบนี้นะครับนะวันนี้เราจะให้ดูการล้างนะครับ นี่ผมมีพระมา3องค์นี่เป็นพระที่ผมใช้เองนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างอันดับหนึ่งนะครับขั้นตอนที่1นะครับเตรียมน้ำส้มสายชูนะครับกับน้ำร้อนนะครับ วิธีการที่ถูกต้องในการล้าง พระสมเด็จนะครับท่านใดที่มีพระสมเด็จนะครับอยากจะล้างก็ บันทึกวิดีโอนี้ไว้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ นี่ก็เก็บน้ำส้มสายชูไว้นะครับนี่คือน้ำส้มสายชูนะครับ อันนี้มีน้อยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำร้อนนะครับมาผสมกับน้ำส้มสายชูแล้วก็นำพระเหล่านี้มาแช่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูพระก่อน นะครับนี่คือพระสมเด็จที่ท่านหวงรักหวงนะครับ นี่ก็มีการเกิดแคลไซต์แล้วครับถึงเกิดแคลไซต์แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถตรวจได้เหมือนกันในการตรวจสอบโดยใช้ธรรมชาติในการตรวจสอบนะครับวิธีการธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเพื่อจะเร่งแคลไซต์นะครับแคลไซต์บ่งบอกให้เห็นชัดเจนได้ว่าพระมีอายุถึงแน่นอนนะครับว่าอายุ เราเทียบกับอายุของพระดีกว่านะครับวัตถุบางสิ่งเราไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าได้แล้วก็จะบ่งบอกได้ว่า สิ่งเหล่านี้อายุเป็นร้อยๆปีนะครับนะอันนี้เดี๋ยวเราเตรียมพระกัน นะครับ นะ อันนี้กำลังต้มน้ำร้อนเนี่ยสักครู่นะครับแล้วมาต่อกัน นี่องค์นี้สวยครับองค์นี้ผมใช้เองครับองค์นี้มีราคาหลายแสนครับ ดูเนื้อครับเห็นไหมครับ ดูง่ายไหมครับพาดูง่ายๆเนื้อจริงครับเนื้อจริงธรรมชาติจริงๆครับ วัสดุที่เป็นธรรมชาติจริงครับพระสมเด็จท่านใช้วัสดุธรรมชาติจริงๆนะครับเดี๋ยวเรารอน้ำส้มน้ำร้อนนิดหนึ่งน้ำส้มนี่รอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแช่กัน หรือจะใช้น้ำส้มอย่างเดียวก็ได้ครับนะครับ ถ้าพระมีความแกร่งไม่มีการ สิ่งที่เคยล้างแล้วองค์นี้ก็เคยล้างแล้วนะครับแต่ว่ายังล้างได้นะครับพระสภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์นะครับให้ดูกัน มีการตรวจเช็คได้นะครับกายภาพก็ดูอีกส่วนหนึ่งนะครับขอน้ำร้อนนิดนึง น้ำร้อนมาแล้วนะครับ หยิบไปเลยแป้งอ่ะ พอ นี่ครับมีน้ำร้อนจัดนะครับ ครับจะมีการแช่ในพระครับสักครู่ นี่ล้างให้ดู3องค์นะครับ แรกนะครับถ้าเป็นคนโบราณที่เขาตรวจสอบพระกันจริงๆเขาล้างพระนะครับเขาจะดู ทางกายภาพนะครับ จะมีการเดือดของน้ำครับเห็นไหมครับในตัวพระน้ำก็จะเข้าไปในซึมครับ เพราะวัตถุโบราณค่อนข้างแข็งถ้าทำใหม่มันจะไม่มี ช่องว่าง ในตัวของพระอันนี้จะมีช่องว่างนะครับน้ำเดือดนะครับ โอเคดูครับ ร้อนมากนะครับให้เราแช่อยู่นะครับ แช่ไว้สักครู่นะครับไม่ต้องนานมากนะครับแล้วก็ใช้แปรงอ่อนก็ได้แปรงแข็งก็ได้นะครับเพราะพระมีค่อนข้างมีความแข็ง นะครับถ้าล้างเคยผ่านการล้างมานานๆแล้วนะครับมันมีพระที่มีการสึกกร่อนเยอะๆผมก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีการธรรมชาตินะครับหลักๆธรรมชาติ นะครับนะครับให้ดู ต้องมีการเดือดแบบนี้นะครับ นะครับมีช่องว่างในอากาศอย่างนี้ถือว่าพระ ค่อนข้างมีอายุนะครับวิธีการล้างก็สามารถตรวจสอบพระมีอายุได้นะครับ นะ มาเราเริ่มกัน ปีหนึ่งเราล้างหนึ่งครั้งครับคราบต่างๆพระเราได้ดูสดใหม่ด้วย นะครับจริงๆแล้วผมจะใช้แปรงลวดนะครับหลักๆครับ ทางกายภาพเดี๋ยวเราจะมาดูทางกายภาพครับพอมีน้ำเข้าไปแล้ว ทางกายภาพในการตรวจพระเก่านะครับ ก็ จะมีออกไซด์ขึ้นนะครับเขาเรียกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับดันตัวออกมาจากในตัวพระนะครับ มี นะครับ ทำความสะอาดได้ ค่อนข้างร้อนนิดนึงครับ ขออนุญาตใช้แปรงประกอบแล้วกันเนาะมีพระห่วงด้วยนะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ให้เกิดอาการไวนิดนึง ครับ วิธีการล้างให้ถูกต้องนะครับจะภาพแบบไหนเราไม่นวดไม่ขัดนะครับ ท่านใดอาจจะขัดอาจจะนวดพระชอบความหนึบของพระก็ใช้วิธีการนวด พระได้นะครับแต่เราไม่นวดนะครับ ล้างให้ดูจริงๆมีความแข็งจริงครับนะครับเนื้อพระค่อนข้างแข็งนี่แปรงลวดนะครับ อย่างนี้มีรักครับมีรักเราใช้แปรงนิดนึง รักเก่าเห็นไหมครับมันจะออกง่ายครับ แปรงลวดอ่อนๆนะครับ อาจจะเกิดรอยบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นรอยนะครับถ้าเป็นพระที่ไม่ถึงยุคอ่ะมันจะเกิดรอยขึ้นนะครับ มีความแข็งแน่นอนครับเห็นไหมครับ มีความดำออกไปแล้วครับลักออกไปแล้วนะครับวิธีการล้างลักง่ายๆ ครับล้างพระสมเด็จล้างยังไงล้างให้ถูกวิธีครับ นะครับไม่เสียหาย และก็สามารถตรวจสอบได้ครับว่าเป็นพระที่อายุถึงไม่ถึงนะครับ ปัจจุบันต้องเทียบอายุนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ นะครับ นี่มีความสะอาดไปเล็กน้อยแล้วครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีการเกิดรอยเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมใช้แปรงนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ใช้น้ำร้อนกับน้ำส้มสายชูครับ1:10ครับนะหรือว่ากะประมาณเอานะครับง่ายๆนะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราแม่กระดาษให้ชูหน่อย เดี๋ยวเราส่องให้ดูกันตอนเปียกนิดนึง นะครับ ไม่เกิดรอยนะครับในตัวพระเห็นไหมครับ ยังคงสภาพครับนะครับ นี่พระเก่าจริง เรามีความแกร่งในตัวครับเดี๋ยวเราซับน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ให้ดูทุกองค์นะครับ ซับน้ำนิดนึงนะครับ นี่คือวิธีการล้างของดั้งเดิมของ ปู่ย่าตาทวดเราหรือว่าคนที่เล่นพระสมัยก่อนก็ต้องล้างพระกันแบบนี้นะครับในหลักๆเนาะให้น้ำส้มสายชูใช้น้ำร้อนครับเนี่ยพระจะดูสะอาดขึ้นครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูออกไซด์ครับกายภาพขั้นตอนแรกของกายภาพนะครับ พระแท้จะมีออกไซด์เกิดขึ้นนะครับอันดูก่อนนะครับนี่ครับ ซับน้ำแล้วเห็นไหมครับ นะครับ จะมีการเกิดขึ้น อันนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับต่อเนื่องเลย นี่เช็ดนะครับ สะอาดแล้วครับลักออกไปหมดแล้วครับเราเห็นเนื้อจริงแล้วเห็นไหมครับ เนื้อจริงออกขาวนวลเห็นไหมครับ ขาวอมเหลืองนวลๆครับ ออกบ้างไม่ออกบ้างดูคลาสสิกนะครับนะทำให้พระดูสวยงามได้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งใครชอบกดไลค์กดแชร์ครับนะครับฝากด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเต็มๆนะครับ นะครับ ไม่มีเกิดริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับมีความแข็งหน้านะครับ พระนี่ความแข็งแล้วนะครับ เสร็จขั้นตอนแรกในการล้างเราซับน้ำแล้วนะครับ มาดูกับออกไซด์กันนะครับ ครับทิ้งไว้สักครู่จะเกิด ขาวนวลขุ่นขึ้นมาครับนะครับนี่ครับอย่างนี้ครับเขาเรียกออกไซด์ นะครับ ครับมีปฏิกิริยาครับการแห้งการระเหิดครับเขาเรียกการระเหิดระเหยพระที่มันมีอายุเก่าๆครับข้างในมันจะมี รูอากาศนะครับที่ออกมานะครับมันก็จะขึ้นมานวลๆเนี่ยครับเห็นขาวๆนวลๆไหมครับพวกนี้จะเป็นออกไซด์นะครับไม่ใช่แคลไซต์นะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นแคลไซต์นะครับ นะครับ เนื้อจริงเราเห็นเนื้อจริงแล้วนะครับอย่างนี้เราก็ชอบใจละเราอุ่นใจละเราก็ดูกายภาพครับพระเก่าจะมีการแห้งเร็วขึ้นนะครับ พระที่มีอายุจะมี การแห้งในการล้างเร็วนะครับนี่ครับแห้งมากนะครับนี่ครับแห้งเร็ว เราแค่ซับน้ำผิวๆเท่านั้นเองนะครับ นะครับ บาง ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเขาคนเก่าๆก็จะใช้น้ำหยดลงไปนะครับหยดลงไปเพื่อที่ให้เกิด ดูการระเหิดการระเหยนะครับ ว่าเร็วหรือช้านะครับถ้าพระมีอายุมันจะระเหยเร็วนะครับ มันจะดูดซึมไปเร็วแล้วก็คลายตัวเร็ว อย่างนี้คลายตัวเริ่มคลายตัวแล้วเห็นไหมครับ ดันตัวขึ้นมาเป็นออกไซด์แล้วครับ นะครับ นี่คือวิธีการล้างให้ถูกต้องอย่างนี้พระที่สภาพมาไม่สวยเลยเห็นไหมครับ นะครับนี่ยังมีคราบแคลไซต์อยู่นะครับ ติดแน่นๆนี่แคลไซต์ที่ล้างไม่ออกนะครับ จะแน่นนะครับ ขาวแน่นๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นใหม่อีกนะครับ เพราะมีการ เสียดสีของตัววัตถุนะครับ ก็จะเกิดอันนั้นจะเป็นขั้นตอนต่อไปในการตรวจกายภาพ ถ้ามีกายภาพเกิดขึ้นนะครับ อย่างนี้ครับนะครับ ค่อนข้างแห้งแล้วนะครับ นี่ เพื่อทาเช็ดเนี่ยใช้น้ำหยดเอานะครับ วิธีการล้างง่ายๆ นี่มีรอยตัดด้วยนะครับ ชัดเจนครับดูง่ายครับ เหลี่ยมต่างๆครับ มันทำให้เราดูพระได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการล้างนะ ล้างให้ถูกวิธีต้องล้างแบบนี้ครับ ล้างพระยังไงให้ถูกวิธีต้องล้างแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันตรวจสอบได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ในของวัตถุเก่าๆได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้พระของท่านก็สวยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นกายภาพนะครับ กายภาพก็จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดกายภาพแบบนี้นะครับ มีแคลไซต์ขึ้นแบบนี้ว่าวัตถุเหล่านั้นนะครับ จะมีอายุเป็นหลัก 150-60 ปีขึ้นไปแน่นอนนะครับ ถึงยุคแน่นอนแบบนี้ขึ้นมันนะครับ นี่เราไม่ได้ขัดไม่ได้นวดนะครับ ล้างแล้วก็เก็บมายาวนาน เราก็รอดูกันต่อไปครับนะครับ นี่วิธีการล้างพระง่ายๆครับ จากพระเครื่องทุ่งชนะศึกครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าได้ข้อมูลที่ดีๆจากเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ